เช้านะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงเช้านะคะ ตอนนี้เราขึ้นมา <coughs> ตอนนี้พาขึ้นมาบนยอดบนเนินเขานะคะ ไม่ใช่ยอดเขา พาลูกๆขึ้นมาเดินนะคะนี่เลยเก็บภาพบรรยากาศ วิวด้านบนมาให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยนี่ก็เป็นวิวชนบทตอนนี้พระอาทิตย์เพิ่งจะ นี่พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาก็ทำให้อุ่นได้ ตอนนี้ <laughs> เหนื่อย นี่นะคะ ก็เป็นเนินเขาเล็กๆที่ปกติจะพา พาเจ้าสองตัวมาเดินตลอดเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะคะไปแม่สิ ตอนนี้ผูก <laughs> ผูกลูกสาวไว้ข้างบนไม่งั้นเมซี่โนโอ้ยดีต้อนรับค่ะใช่ไหมใช่ไหมเมนใช่ไหมเมนนี่เห็นไหมคะ ข้างบนนะข้างบน <coughs> มันก็จะเป็นเนินเขาเล็กๆ ทางด้านนู้น <coughs> มองไปไกลๆนี่ถึงทะเลเลยนะคะ ถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะทางนู้นไกลๆนู้น บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <coughs> นี่ก็เป็นหมู่บ้านที่พี่อยู่นะคะ ย้ายเข้ามาใกล้ในเมืองเข้ามาหน่อยนึงในแต่คำความหมายในเมืองของพี่นี่คือหมายความว่าเป็นเป็นหมู่บ้าน <laughs> ก็ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าในเมืองใหญ่นะ ทางนู้นก็จะเห็นทางมอเตอร์เวย์ด้วยนะภูมิประเทศแถบนี้ก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะ ล้อมรอบ แล้วก็หมู่บ้านด้านบนนู้นก็จะมีหมู่บ้านที่อยู่เป็นอยู่บ้าน <coughs> บนภูเขาด้วยนะคะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นชนบทนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ยินจะได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงหมาเห่า เสียง เสียงอะไรประเภทนี้ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงรถเสียงลามาก แล้วก็อากาศดีดี นี่นะคะ ประมาณนี้ บนภูเขาลูกนู้น ถ้าตอนตอนหน้าหนาวไม่ใช่ ตอนอันนี้คือหน้าหนาวนะคะ แต่ถ้าเกิดหน้าร้อนอ่ะ บางทีเขาจะชอบมีไฟป่านะคะ แถบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มีภาพตอน ตอนหน้าร้อนที่มีไฟป่าบนภูเขาลูกนั้นด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ยบนบนนั้นเลยอะนะ เดี๋ยวจะเอาแทรกมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ เช้าเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นๆอ่ะ จะพาไอ้สองตัวมาเดินแถวนี้ แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับรู้เนาะเมสซี่นี่เป็นเป็นหมาที่แปลกมากนะทุกทุกครั้งที่อ่ะเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรวิ่งไปแล้ว ทุกครั้งที่ยกกล้องขึ้นมานะเขาจะต้องก้มหน้า ถ่ายรูปไม่ค่อยได้เมสซี่เนี่ยแปลกมาก เหมือนกับรู้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยตอนนี้สงสัยจะได้กลิ่นกระต่าย สงสัยจะได้กลิ่นกระต่าย นี่นี่นี่เนี่ย แถวนี้บางวันอ่ะเห็นกระต่ายวิ่ง วิ่งลงเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยวิ่งลงรูวิ่ง ซ่อนตามพุ่มไม้นะคะ นี่นี่ได้ได้กลิ่นกระต่ายแน่ๆเลย ต้องปล่อยเมสซี่ตัวเดียวนะคะบ้านนี้บรรยากาศดีๆดูสิ อยู่คนเดียวด้วยนะผู้หญิงอยู่คนเดียวแล้วก็มีหมาประมาณ หกเจ็ดตัว เนี่ย แล้วเขามีที่แบบ เนี่ยชอบบ้านชนบทแบบนี้นะคะ เนี่ยส่วนลูกสาวเนี่ยต้องปล่อยเอ้ยไม่ใช่ต้องผูก เพราะว่านางจะวิ่ง วิ่งไม่กลับ <laughs> แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าปล่อยสองตัวเนี่ยไปเลย ไปเลยนะ เออนี่อยู่ตรงนั้นก่อนแป๊บนึง เมสซี่เมสซี่ say hi เห็นไหมไม่ยอมมองกล้องเห็นปะ เนี่ย นะคะทุกคนโอเคนะคะเก็บบรรยากาศภาพวิวมุมบน มาฝากแค่นี้นะคะ ก็นี่แหละบรรยากาศ หมู่บ้านชนบทของประเทศสเปนนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวแต่ว่าก็ไม่หนาวมากอากาศตอนเช้าๆก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศาถ้าตอนกลางคืนก็ประมาณ ห้าถึงหก องศาถ้าเกิด ไม่ได้แบบมีฝนตกนะคะก็จะอากาศประมาณนี้ไม่ได้หนาวมาก ไม่เหมือนทางเหนือนะคะ บางคืนเท่านั้นที่อากาศจะแบบเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหิมะก็ไม่เคยมีแต่เคยมีบนภูเขาลูกนั้นนะคะเคยมีอยู่ปีหนึ่งที่หิมะตก คือปีนั้นอากาศแปรปรวนมากหิมะตกด้านบนนะคะ บนภูเขา ค่ะโอเคค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ